สบายดีทุกคนวัน <laughs> นี้เขาจะไปใส่เขาจะไปลิ่นเนอะแล้วเขาจะถ่ายให้เบิง้งนี่คือผู้สาวเนาะไปกำลังจะเดินทางแล้วตอนนี้เนาะตอนนี้กับโบได้อาดคลิปเนาะเพราะว่าดิกิิฟ้าลม มีฟ้าก,กับเสาลมแล้วก็เริ่มลมอีกแล้วตอนนี้ครบพอมหนึ่งเดือนที่เฮาอาบน้ำที่เฮาที่เฮาที่เาราไม่ได้อาบน้ำแต่วันนี้ก็ได้อาบน้ำเยอะๆเยอะเชยเบิง้งค่า ตอนนี้ตอนนี้กำยุ่งเงินมูเนาะทุกคนมูคอยยังนอนยู่ใช้เบ้งบนดูไหมกี่ยวมึงดีเปลี่ยบงเปลือักินดด้วยเินสิพันเป็นสิบพนีว่าสิพันกอช่วยนะไปเออจะวหาสนี้กันด้วนยุตัวเก่งนี มันิ่งนังได้สมมุนึ่งเลยสบสิงแข็บ่ด้กสิงแท้เลยเราเกือบป้าแม่โลสิ่งไหนวะนกสิงสิงได้คือกันหมดเลยสูๆลองสั่งกูบ่เลสิบห้าสิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวสูกูลองนะนกนกเบิ้งดูนกผายบ ตัวเบิเอาไปเบร์ตูรเท่าไรนี่42โลสู4โลสูถ้ายยุนอกเด้อสูไม่ต้อกลัวตายก็เล่นใหม่คับลกินยุส่สเหรอ อันนี้ก็บซีเมนต์บรรยากาศเนาะนี่เนาะทุกคนอันนี้ซีเมนต์ดอกแคมเนาะเด็ดเด็ดอกแคมก็จะาไปตัดมขาขายโอ,อ้งามเงาไม่นี่ดูนกตอนนี้ซิวกินอยู่บ้านอื่นแล้วเอาหม้อไปเอาเปสบาสะบักไหมหน้าปีน สติคนงามงามที่สุดในหมู่บ้านทุกเบือกเลยนี่ไปจิกแแบนักจิกแแบบงามงามมันเรือมึงไปปิ้นไหกบมันไปปิ้นกล้องตอนนี้ท่ามูอยู่เน่ะมือโคตรเย็นเลยไปดกข่าววันนี้ิไปดูลาพันได้สูง จิะค่อนไปดิมันจืได้ง่ายสูบมันนั่นเลาบ่หล่นเลยเกมเฮงเอาไปซื้อเอีเมชิไปว่าจ้ะที่น้องป่าไปซื้อไได้ไปดนไปได้ไปดนคือได้ไปจกเท่อนี่เราจิไกถ่ายใครถ่ายหูปเนาะมีอะพาอพูดแบงไปนเน่ยื้อนั้นไอมจมันต้องเไปกยามันงคุ สูว่งอยงเบิ่งหน้าเมนีันถ่ายรูบซูถ่ายรูปซูมันได้แ้วเนาะห้อบุหินนี่คือวิธีแบบเขาลักออกไปดิมเนาะเขาดึงเครื่องเฮียนเลยเ่าว่าเขาไปเพียงวินุล ผู้ยักษ์ไทยหูอยู่ประตูนี่นะห้ามงานเนาะดูซิปิดกล้องก่อนได้เอาแล้ได้ถ่ายมีก่อนถ่ายนางงามสองพันสาวอีกนี่เนาะเบื้งน้าถ่ายสติถ่ายดิสติกเดี๋ยวเอาสิถ่ายให้เบื้องไม่เนาะเพราะว่าตอนนี้กะถ่ามู้อยู่เนาะ อิกสบอ่ะก็จุบจุบคอมก่นเออตายเนี่ยไม่คืออีกมันยังไ่ซือเเห็นมันนอนเอตนี้ยืนสิมันนอนมันเมื่อมันเมืลอยก็เอาเอาเร็วเอาเรเอเ็อุ้ยเอาพักเนย ว่าม yeah. ันโคตหนอดะไรสิค hmm. ก no ี oh. ้พบกอีก cool ห้าพันวิ oh. <laughs> okay. <laughs> ่งใครกดูอันนี้เดย์ใครก็ดูใครดมแปดสิบพันแปดพันเน่ยเจงอเนบอลเ้งเอาเอาเอาเจนมาน้ร้อน ห้าพันอันนี้โลนึงสิเขีดเอามาหัวนึงหัวนึ่งลุก่เด้อม่เ็นลูกส่เลยจะชิลให้ินหนาเลยนี่โลแบ่กันไม่ได้ิลมิโลนึงิโลโลหน่งเกอสีเยี่ยวจดินี่เอาสองโลเอาสองโลพ่อหลายเห็หลายวาเออเอารถั

นวเสบทุกนึงติาตุ้นึงเราไปแก้วคุณนิดอีกอันนึงนะแก้วคุณนิดเออเอาตัวนี้ตุกนึงไปเอาคุณนิดใครมีเงินบ่ใหญ่เอาอก่อนไหมมีบ่ใหญ่ผมมีห้าพแรกเือว่าอคุณาเนาะถ้าเราก่สี่อันนี้สิบพัเนาะน่นนึงอันนี้ห้าหดบุมวหก่อันนี้เดสิบห้าสิบส อันน oh. ี้ห้าอันนี้ห้าวะอันนี้ดีเป็นสองพันสองเป็นแปดพันสแปดพันตรงไรนี่บ้างอันนี้เท่าไหร่สแปดพันสแปดพันบวกซูซีนองอสูรใ้กับซูซกแดพัน อนันนี้จะพันเนโอคบ้างขอเคุณอีกหกพันห้าพันสเก้พันีล้สเก้0พันสอก0 0พันสอเก้พันอีกพันหนึ่งเขาสามสิบเอาอย่างแถมเอามทนาวมเอา芒าเอาสิบเอาหอมดิเอาหอมให้หัวหนึ่งหอมอะไรหอมบัว อ๋อหม้อซื้อแล้วนะบักกิ๊บนะโอซื้อพันกิ๊บซื้อไสิบ่ได้เอาอมอออดีซะอดีโอ้ยก็ไีดิออดีอันนี้ักบโอ้ยซื้อเอาก็ได้นั่นบาลไ่ให้หลายๆก็ได้ทั้งหลายเลยไปนนี้เาไปซื้อซีนเาไปซื้อซีนหมูเนะหมูสามนมีอยู่่ะ เอาออามาไหมตกัต้องบเปาหม้ออู้ันนี้ที่เป็นชิ้นรา้ยก็ไปเอยก็ไปให้มึงเห็นมึงครับเออได้แล้วเฮ้ยนำือชินไปถามชินก็ลูกชายคนเดียวสิเอามีหลายคนเนี่ยอ้จ้ลูกชายสามคนเด้ ฉาบสมบกรณ์กูโอ้โหน้ันย่างไปก็ได้ใหกูแน่แรงแรงเอ้าเอ้าพัชิมาหากูจะบอกโทรหากูกภัยได้สะพ้ายว่ากูบอโทรกูกูจะมีคุอ้างนีพ่อแม่กู โยบายยุคนะข้าวไทยมือนัจ้ขอเลยไงโอกไก่ไก่ไก่มะเพ็ดมะเพ็ดมะเพ็ดคิวมะคิวมีนเบิด่น

มันหมูบุ้งเอุ้ยี่ันอันนี้แต่ซิ่งยังไงซอยอะไรซอยรนี่วะหรือจับดยังตัวก็ได้ที่ทีมันบ่านกระดูกมันริ้มันแรงมันกระดูกบนไหลกระดูน้อยหนึงน้อยนึงเอาไปเอียงน่ะจุก็ได้เต้นได้เออปัดก็ได้อยู่เอกระดูกเนี่ยตุ้มขนคนรู้มากคน้ดีลว ยงไรพอกูโทรมไม่ม <Sustain able cleaning material> ีกต้มีบัด้วเออมีดู้นึงจ้าแทจ้าแเย็นนะมึงเอาไม่เอาเลือกัี่ัเออเามาเียนเอาเมาเอียนหุงนี่เออ ทำมันันนัมาซื้ออันนี้มาซื้อเครื่องอะไรจ้เปเป๊ะเาเห็นอยู่ว่าเยเี้งเสมใจนนู้นแหละเสเมื่อืานกับเนีอเรื่อตาอุ้ยงามแลวนี่นะ โฆษณาบู้เข้าโฆษณากระเป๋าบูเข้านะจะขับรถเมื่อวานบอกว่าพอไม่พ่อ่เป็นแม่บ่ทอเก็บ อ้อ้โมื่อวานชอบขับรถจูบบวางเลเดี๋ยวเขาซื้อซิมหมูแล้วก็สิไปหอดบนเขาสิกินแล้วเนาะตอนนี้เขาก็ได้มาหอดบนสิกินแล้วเนาะ Thank you ออกมาอามาเ้ยิงมวอีกแล้วันีกับี เดี๋ยวสิมาเบิ่งต้นอันนี้ใช่ใช้เบิ่งอันนั้นเนาะปกอปกั่นีคือสิเดกอางเฮาสิเดยังกซินดาดเนาะดาดดาดจุมดาดพันไดู้นไก่นตอนนี้เฮากตอนนี้เฮาก อยู่ในโหมดกำลังติดเต่าแมนแล้วกำลังซิใช่เลยบ่เหรอมันก็คือว่าเออเอาน้ำเอาน้ำได้รึมึงยืงน่ะเปนปู่พ่อนกเจอเลยนะเออเฮียมันเงี้ยงดูไหมยังเลยเสื้อน้ำไปเราจะนักเลยนน้ำไม่พอไม่ติดเอาอันสลัดเตอร์มีเอาน้ำด้วยเจ โอ้อันนี้ยือๆเอาไว้ก็เลยว่าสวยอันนี้เอาไว้นี่ว่ะเดี๋ยวไปติ๊นั่งนี่เนาะกัวแล้วมันยากสามยอๆโอ้ยซ่มจุมไก่ไเว้ยตักเอากตักเอายนเพ่เพ่มกินพุไปนั่งฟังอีเมย์พุนั่งี โอ้ไม่มึงมานั่งนี่ไม่กูสิไปนั่งพูดนั่งบนมึงบอกมันั่งเลยวีลุกเลยมึงมานั่งบนตีน่านบนต้นหน้าตีน่านนี่นะมีบอกเขอยากเข้ากองมันเลยอยากวีโผล่นั่งไกลกูจวไม่นัรังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอไม่อยากดังนะเพื่อนเก็บเป็นหัวแล้วบมาแล้วดีเซอร์นังมันค่ะให้ดีเซอร์มาอีกอีกอีกพอแล้วอีกหน่อยนึงน่ะโอ้ยก็เทียงพอแล้วพอแล้ว Kitha mamin sukh Kitha mamin mene kaa nanan sukh Seng nang mung Mie mung manang pi na Ku si pi nang pun Mai Takun nang Ebe Uuuu Ya ma fit diyo Nyon diyo manang Buri kit Pi hai man manang pi Uuuu Jat tu buri kit Mene sukh kon Nam man anan sukh Nam jen jen sa Nam jen jen sa Nam jen jen sa Oh Nok pewe me Tung nam man Kwa se me Lili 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 Lili

ไป่บุลกไปเอาต้นเอาเอาต้นเยอะกว่านี้่มาเสื้อนะติกตัวนี้นะมออันต้นอิดนามันนั้นนั่นคือไม่ซื้อก้นลิ้กรัดกล่องเลยซื้อเองก็ได้มันจะไปซื้อเองคุ่น่ะหุ่น่ะไปกล่องก้นซื้อมันหาเวลาเป็นอันโดนได้หนึ่งจริงเออต้นเจอต้นเดียวกับโพแล้วเวทถือถั่วให้มันมันมันไม่ไปเอาทุกน้ำมันยื่นโอ้สูบไฟหม้อไฟแห้งลูกแห้ง สิตายมันนี่เลยมิติไซส์สามพักวันนี้สิตายมันนี่เลยมแต่คนไซส์คนวะโอเไ่สามปันซิกมูมูซีโตป้าป๊าป๊าน๊าป๊าป๊าป้าป๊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 าปมาป๊นป้าป๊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 าปีาป๊ีป๊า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 ปนาาาา่านาาาาาาอา เกาลูกบีบุดให้อาร์ีมีด้วยมึ่งผมหยองเอามันนี่เนี่ยนี่เจ็บนี่มีแห้งมีแห้งมีเกือบสี่เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละลองชิมเกินมันเจ๋อเดือดขนใหญ่เกินอาจารย์ น้ำมันเสื้อลายสูเสื้อตอนเดียวกอโผเลยตอนบางบังเป็นตาแซดเลยวเฉานเอสเซอร์อปสวนเอาไปทางสูดะพมันเอาเสื้อโอ้ตกเลยสวนโอเคอีที่หน้าแล้วคนออเซอร์เป็นโได้กินบเห็นของโผของมันตัวนี้ับมคอยมันอีบูกับอีดยซีซีเดียวกันมันเอาน้ำมันทามึงทาอะไรน้มันเฮ้ยเจ้ามันมี้กูเจ็บทองนะู เือเลือกเพ่อเจ็ท้องอ่ะเจ็บท้องอย่าเบายังพอจะพูดแล้วไม่ไม่ตักมันเจ้าเอ้อให้มันซื้อเบบีซี่มาเลยยัง มีเตะเออมีเล้วเกลือน่ะเอาแล้วยังมพูดองเนาะโอ้จังจังกเด้อจั่งยห้องน้ำล้าเออ บวชแล้ว่ไมได้ิบแมนอยกับยายก็นกนมีน้อยให้แม่ดิบอยนดิบสองดวงเดวท่านน้อยพูดสูตรตองท่านน้อยออเนี่ยท่านทำได้เดงกเลยเด้งแล้วแต่ว่ามันต่ำมันหยุ่นจักมันเป็นเนี่บุเออบุเออปามนอื่นเอาสิสอื่คือกันจุบิใช้คลิปอยู่ อย่ามาเมาโมนนี่นะตัดออกตัดออกตัดออกมุมมีนะเ่นตลาดเออรุีกว่าไม่เล้ไม่เีูน้นมันมีบุมมีไม่เยวเขี้ยวเขียวเไปอ้อนเธอเอกสูงเนยมันขา เอาตีนไก่มาเสิร์ฟแล้วแม่สูตรเสิร์ฟเสมอนั่นแหละมาจังเสิร์เลยซะโอ๊ยแล้วต้มมันไปพดให้เนาะมนคือสินงยางนงสงไปนกอยู่ยากแมน่ะเนาะคนอื่นมีพนงยางมันโอ้แม่จนอหอมมามันคนี่หอมอันนั้นสูปกติมันต้องหอมะมอนี่ยายามาแล้ว่ซายหมู่ดิมีนั่นแหละ เอ็ดขี้สายขึ้นไปขึ้นมาปิ้วเขาซีนสามนาทีแล้วเอ้าไม่เนี่ยกินจริงไหมไปเลยกูสาวแล้วเดี๋ยวกินมาให้ตอนกินเออเดี๋ยวสิเพจะได้ไปตอนกินเนาะตอนนี้เอาก็กินแล้วเนาะโอ้หอมหอมเลยสูหากัะห้นี่หอมหากัะจริงจริงอ้าว หนังมันยากกระโดดกินล้แม่หนังแก้วเะไรัวจะแก้วอะไรล่ะนีมึงนี่มันุยซกฮะบอกลยมีพันธุ์ดีจัตตอนเมือปนสร็จแล้วมันตกนี่มันมอนุกเอ็นนะสูตรต้งกดให้สูตรพักเพื่อแล้วมีทอดนะเอาอัน จิ้มจุ hey! er ia. uh ่ม huh. กับอ oh? ันดาดเนาะมาเด้อเฮ้ยล็อกลิปมาพูกออกจริงเนาะมันโคตรแย่ตบท้ายมาจืดซึดกูกับอีเมลลงมากอนมูแล้วนั่นเราเนี่ยสิบตำเอาไปเอาลิเอาเอาบ่กินเหรกูตั้งห้าเอาอย่างกินแต่มันเอาเที่ยวซะก่อน ไม่ได้เลยกินเข้าไปแล้วเจ็บร้องเลยไม่เนี่มันเป็นกลิ่นแล้ลกเอ้ยได้มันไม่ีมันกรบโดดแซ่บตากล้อกอีสิตก้ำตวีสิกว่าบดเลยเนี่ยชิกูน่าอยู่นี่จักไปก็เลยเงาเงาคงคิดป

เอาใส่แล้วไม่ซีมนฮะกินได้ไหมยิุก็ได้ทางจุ่มทางดาดใายเอ้ิวเน้อสลัดอุ้ยน้ำมันละอ่าน้ำมันมันบุกทุกที่ตายแหละคือบบันกินตอนนี้แหงบุกุกเลย พากะตายย้อนยกมินไปหับลวะบนมากินลมันอืมกำลังกินกำลังเซหิปไปซนไห เดี๋ยวเฮาขอกินก่อนเนาะ